ตรงนี้นะจ๊ะ ต้องไปอยู่หน้าเวทีนะคะจะถ่ายละครแล้วนะจ๊ะ ไปถ่ายตรงหน้าเลยจ้า เร็วขยับไปถ่าย
ก็ตรงไหน
ได้ค่ะเดี๋ยวเปิดให้นะคะ
บอกได้นะครับมา
พี่แบบไปพักเลยนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ไม่ปกตินะ
มวนบ่คะ เอากระมวลนี่นะเนาะเสียงพิณเสียงแคน
ถามผิดถามผิด
ห้าหมายเลขนะ
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล test มะเขือ test มะขาม test มัน test กินแล้วกี่ฟันเป็นมัน test ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแสน ฮัลโหลปกปก
ฮัลโหลหนึ่ง อันว่ายกนี่แปลว่าบ่ได้เบิ่ง ไปเฮ็ดอีหยังอยู่ไปเฮ็ดอีหยังอยู่
เขาถามเบิ่งตอนใครออก
ฮัลโหล
ฮัลโหล test ฮัลโหลฮัลโหล
เขามีสัญญากันเด้อ
สี่สี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
จันทร์กับอังคารนี่เบิ่งมนต์รักแม่น้ำมูล
ฮัลโหล test ฮัลโหล
เพราะว่า เฮาเป็นซุ่มแซว
เตรียมตัว ซ่า ซ่า ขอคมคมนะขอคมคม
ใช่
นับสองแล้วพี่ซ่าพูดเลยนะ นับสองเสร็จ
เดินมาได้
ตัว
ได้ขยับเพิ่นขึ้นนี่เราก็ต้องห่วง
สี่
ประมาณสิบเทปนะมื้อนี้
สอง ซ่า
สวัสดีพ่อแม่ไอ้น้อง วินาทีอันมีค่าต่อจากนี้ไป ขอเชิญ
พี่ซ่าพอหนูสองปุ๊บพี่ซ่าพูดเลยนะ
ฮัลโหล test ฮัลโหล test ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล
พูดต่อไปเลยค่ะพูดเรื่อยๆ
ฮัลโหล test ฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ห้าฮัลโหลฮัลโหลหนึ่งสองสาม
อย่าเฝ้าเบื่อตบมือเด้อตบมือดังๆออกมากับตบมือลองจบ
ตับตับตับ ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่
พูดสองคนพูดคนเดียว
ก็ได้
รอตรงนี้แหละใกล้ๆเลย เวีย จำพี่ได้ไหมพยาบาลที่เย็บเท้าอ่ะ
ที่ไหนอ่ะ
บ้านหลงแก้ว
จริงเหรอ
จริงดิ
โดนไฟเหยียบใช่ไหมตอนนั้น
ไฟเหยียบใช่
นี่ยังชาอยู่เลยนะ ยังเจ็บอยู่เลยนะ
เจ็บใจหรือเปล่าเนาะ
แม่
เวียขอใกล้ๆหน่อยได้ไหม
บ้านสวยแล้วแบบ
ตะโกนกันนะจ้าเด็กๆ
เดี๋ยววันที่พี่ ทำบุญในบ้านใหม่เชิญนะ ทุกอย่างที่อยากกิน
ไปป่ะ
ใน
พี่เบียร์ขึ้นไปดิ เดี๋ยวเบียร์ เดี๋ยวมันจะมีจะมีสุยกับพอส